จ้าอี จ้าอีน้องฟ้าครับ
เราก็จะต้องกินยานะคะทุกคน จะบ้ามากแต่ละวัน เป็นอันนึงก็เป็นอันนึง
น้องฟ้าครับ มาแล้วมาแล้ว
อยากให้มาโชว์ที่งานช้าง งานช้างที่ไหนคะ มันสุรินทร์มอขอโทษเด้อ ไปงานไม่พึ่งสวยสง่าเสียงดีมากขอบคุณนะคะ สุรินทร์งานช้างสุรินทร์เคยพายุพินไปขี่ช้างงา เป็นหวัดทุกคน เป็นหวัดไม่พอเจ็บคอด้วย อยากให้มาทัวร์ที่ฟินอุ้ยอยากไปจังเลยค่ะ
เอ็มมี่ดูให้พี่แล้ว
แม่สั่งกาแฟมาแล้วสองห่อขอบคุณนะคะ สร้อยสวย <laughs> ไม่แจ้งเตือนใช่ไหมคะ โอเคทุกคนหนูจะไปอาบน้ำแล้วอีกสักพัก จะได้ เตรียมตัวแต่งหน้า
พี่อาบแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะน้องอาร์ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ โอ้ยไม่ใช่โอ้สวัสดีค่ะ น้องคือพี แต่งหน้าไลฟ์สดหน่อยได้เลย มาดูก่อน ว่าจะวินาทีรีบเร่งไหมถ้าไม่รีบเร่งก็ สไลด์นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญได้ค่ะขอบคุณพี่อาอายนะคะ ผมอยู่ม.5ครับเอื้อย <laughs> รายการออกอากาศช่องไหนนั่นสิคะ
ว่ารายการมันออกช่องไหนก่อน
น่าจะช่องวันหรือเปล่าหรือช่อง ไทยรัฐทีวี เอื้อยครับ
ป้าครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเฮ็ดจังสั่น
อ๋อ ช่อง 32 ไทยรัฐทีวีนะคะทุกคนประมาณ
สู
5 โมงเย็นนี้นะคะ ฝากด้วยบริษัทหาไม่จำกัดนะคะ
สู
หนูไปแล้ว
อีหมีมันมาบ่คุ้นเด้อสู
ยังไม่ไปพอยัง
ก็ถามว่ามันออกจังใดน่ะจะเป็นอหย่างจะคือคุ